ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองพักเพื่อไทยค่ะวันนี้สภาผู้แทนราษฎรของเราได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564อีกครั้งโดยการจัดทำจัดสรรโดยผู้นำประเทศพลเอกประยุทธ์จันโอชา ผู้นำนายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารตั้งแต่วันที่22พฤษภาคม2557และยังเป็นผู้จัดทำจัดสรรงบประมาณรายจ่ายมาตลอด6ปีในปีนี้เองค่ะร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเมื่อ6ปีที่ผ่านมาเลยผลเอกประยุทธ์จันโอชายังสร้างหนี้มหาศาลให้กับพี่น้องประชาชนเชคนไทย ยังไม่สามารถที่จะจัดทำงบประมาณรายจ่ายให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเคยยังไม่พอคะ่ะนโยบายที่เคยหาเสียงเอาไว้ก็ยังไม่สามารถที่จะจัดทำได้เช่นกัน สร้างหนี้ให้กับประเทศไทยอย่างมหาศาลตลอดการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันโอชาตลอด6ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันโอชานำพาพี่น้องประชาชนคนไทยกู้เงินมาแล้วสูงถึง3.3ล้านล้านบาทขอชาร์จด้วยนะคะปี2,558ค่ะกู้เงินชดเชยการขาดดุลงบประมาณไป25,000 2อ0 0 0 0ล้านบาทปี2,559ค่ะกู้เงินชดเชยการขาดดุลก็ประมาณไป3,90,000ล้านบาทปี60กู้เพิ่มไปอีก5,50,000ล้านบาท6 1 5 0 0 0 0หล้านบาทปี62 4 5 0 0ี่ห้ามล้านบาทปี63ก็ยังกู้ต่อนะคะ4,69,000ล้านบาทและในร่างพระประ และในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564นั้นพลเอกประยุทธ์จันโอชานำพาพี่น้องประชาชนกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุกลก r ประมาณสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยสูงถึง623,000ล้านบาทซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้นเพิ่งจะออกพรกองเงินกู้ กู้เงินมากมหาศาลของประเทศอีกเช่นกันวงเงินสูงถึง1นึ่ล้านล้านบาทรวมแล้วตลอดการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้นนำพาประเทศไทยกู้เงินมาแล้ว3.3ล้านล้านบาทการกู้เงินแบบมากมหาศาลแบบนี้ค่ะส่งผลให้หนี้สาธารณะของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นสำนักงบประมาณแจ้งสถานะว่า ในวันที่31มกราคม2563นั้นหนี้สาธารณะของประเทศไทยสูงถึง6.98ล้านล้านบาทส่งผลให้ค่ะพี่น้องประชาชนคนไทยเป็นหนี้ทันทีตอนนี้ถัวเฉลี่ยคนละ1 0 0 0แสนบาทในวันนี้ถ้ามีทารกเกิดใหม่เป็นหนี้แล้วนะคะคนละ1 0 0 0แสนบาทค่ะการจัดทำจัดสรรงบประมาณแผ่นดินนั้น ไม่ได้ก่อประโยชน์ให้เกิดสูงสุดแก่พี่น้องประชาชนและในปีนี้เองก็ไม่ได้จัดสรรจัดทำํำงบประมาณให้ตรงกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้จัดทําแบบ new normal แต่จัดทําแบบ old normal เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าเรามีโรคอุบัติใหม่คือโรคโควิด -19 เกิดขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยนั้นประชาชนนั้นตกงานสภาพัฒน์คาดการว่าในปี2563จะมีประชาชนตกงานสูงถึง8ล้าน4 0สนคนจะมีนักศึกษาที่จบใหม่และอาจจะไม่มีงานทำสูงถึง5แสน2 0 0ื่คนในปี2563นี่เองค่ะเราคราดสภาพัฒน์คาดการว่า จะมีผู้ตกงานเกือบ9ล้านคนจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงค่ะส่งผลให้รายได้ของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งระบบนั้นไม่มีรายได้ราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำประชาชนต้องพึ่งพาระบบประกันสุขภาพแต่การจัดทำจัดสรรงบประมาณของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั้นไม่ได้สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่ได้สร้างความเข้มแข็งทางด้านสาธารณสุขเลย ในปีในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2,564นั้นจัดสรรงบกลางในรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นสูงถึง99,000ล้านบาท จัดสรรในงบกลางในรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาส0 1 9จำนวน40,000 0ล้านบาทเพิ่งจะออกพอลกองเงินกู้ไป1ล้านล้านบาทโดยอ้างว่าจะนำไปฟื้นฟูและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่มาแอบ จัดสรรงบประมาณไว้ในงบกลางเพิ่มไว้ที่40่หมื่นล้านบาทดิฉันขอตั้งข้อเสนอเดชว่ามีความจำเป็นซ้ำซ้อนหรือไม่ที่จะต้องมาตั้งเพิ่มอีกถึง40่0มล้านบาทงบกลางเป็นงบที่อยู่ในอำนาจของท่านนายกรัฐมนตรีเพียงท่านเดียวไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผนงานรองรับที่สำคัญค่ะไม่สามารถตรวจสอบได้ ในการจัดสรรงบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปี2564นั้นยังตั้งรายจ่ายผูกพันข้ามปีงบประมาณซึ่งเป็นรายการผูกพันใหม่ปีแรกสูงถึง246,000ล้านบาทในกระทรวงมหาดไทยนะคะในกระทรวงคมนาคมตั้งเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากปีที่แล้วเนี่ย17,000ล้านบาทมองแล้วก็คาดว่าน่าจะนำไปทำถนนคะ่ะ งบประมาณของกระทรวงมหาดไทยสูงขึ้น13,000ล้านบาทดิฉันที่ดิฉันอภิปรายมาทั้งหมดเนี้ค่ะดิฉันจะชี้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเห็นว่าการจัดทำจัดสรรงบประมาณของพลเอกประยุทธ์จันโอชาในปี2564นี้มีความจำเป็นเหมาะสมหรือไม่จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องจัดสรรงบประมาณให้กับตัวเองสูงถึง1 3 9 0 0 0ล้านบาท แบบไม่มีผลงานรองรับที่สำคัญตรวจสอบไม่ได้ด้วยค่ะจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆต้องจ่ายไฟแนนซ์ในปีแรกสูงถึง 6, 2 0 4 6 0 0 0ล้านบาท และยังเป็นหนี้ระยะยาวของให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยหรือไม่ดิฉันพยายามชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าการจัดสรรงบประมาณในปี2564นนั้นไม่ได้สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ได้สร้างความเข้มแข็งให้ระบบสาธารณสุขไทยในภาวะที่พี่น้องประชาชนตกงานราคาสินค้าการเกษตรตกต่ำทำมาหากินยากลำบากแต่พลเอกประยุทธ์จันโอชา กลับจัดสรรงบประมาณเพื่อใช้จ่ายส่วนตัวค่ะประเด็นสุดท้ายนะคะนโยบายที่พรรรัฐบาลนโยบายที่พรรผู้นำรัฐบาลในขณะน,นี้หาเสียงเอาไว้ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564นั้นก็ยังไม่สามารถทำได้เช่นเคยค่ะพี่น้องประชาชนจะเบียนจำนวนเยอะมากนะคะทวงถามดิฉันว่า เมื่อไหร่เงินเดือนผู้สูงอายุเดือนละ1,000บาทจะได้รับเมื่อไหร่นโยบายมารดาประชารัฐการมีบุตรหนึ่งคนเนี่ยค่ะจะสามารถได้รับเงินนโยบายจากภาครัฐได้สูงถึง 1, 1 8 1 0 0บาทโดยตั้งแต่ตั้งคันเนี่ยจะได้รับเงินชดเชยเดือนละ3,000บาทค่าคลอดบุตร10,000บาทค่าดูแลเด็กเดือนละ2 0 0 0บาท นโยบายนี้การมีบุตรหนึ่งคนจะได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ1 8 0 0 0 0บาทค่าแรงเมื่อไหร่จะได้รับ400ถึง425บาทเมื่อไหร่ยางพาราจะก,กิโลกร,รัมละ65บาทเมื่อไร่อ้อยจะราคา1,000บาทต่อตันเมื่อไหร่ข้าวเจ้าจะได้รับ1 2 0 0 0บาทต่อตันเป็นคำถามที่พี่น้องประชาชนถามดิฉันมาเยอะมาก ซึ่งจากที่ดิฉันดูจากร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2,564นั้นยังไม่สามารถทำได้เช่นเคยค่ะแถวบ้านอีฉันนะคะภาษาอีสานเรียกว่าขีดตัวกันตัวนีนะคะภาษาการก็น่าจะแปลว่าโกหกกันชัดๆค่ะจากที่ดิฉันได้อภิปลายมาทั้งหมดนี้นี่ค่ะ ดิฉันไม่อาจรับหลักการของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2564ได้เพราะว่าสร้างหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างมหาศาลไม่สามารถจัดทำจัดสรรให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนได้ค่ะขอบคุณท่านประธานมากค่ะครับขอบคุณครับต่อไปครับคุณจักร